สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 559 หากเป็นการตอบซ้ำต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นประเด็นที่ผมค่อนข้างที่จะพูดถึงบ่อยมากๆ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิของผู้ประกันตนมาตรา 40 ครับ คำถามนี้เขาถามว่ามาตรา 40 สามารถใช้สวัสดิการเรื่องการรักษาพยาบาลได้หรือไม่ ถ้าหมายถึงสวัสดิการรักษาพยาบาลจากกองทุนประกันสังคมก็ต้องตอบว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ได้คุ้มครองในเรื่องนี้ ความคุ้มครอง สิทธิรักษาพยาบาลจากกองทุนประกันสังคมจะมีเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เท่านั้น ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 40 หากอยากใช้สิทธิรักษาพยาบาล คุณต้องไปสมัครบัตรทองครับ ดังนั้นถ้าจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพื่อเอาสิทธิรักษาพยาบาล ไม่จำเป็นเลยครับ ไม่ต้องมาสมัครเลย เพราะ ไม่แตกต่างกันกับการที่คุณไปสมัครใช้บัตรทอง สมัครบัตรทองเฉยๆ ก็รักษาฟรี สมัครมาตรา 40 แล้วมาสมัครบัตรทองก็ตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่ามาตรา 40 เนี่ยเขาก็จะมีความคุ้มครองอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการคลอดบุตร เรื่องของการพักรักษาตัวแล้วมีเงินชดเชยให้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องรักษาแล้วจ่ายค่ารักษา เพราะว่ารักษาพยาบาลอย่างที่บอกครับ คุณต้องไปสมัครใช้บัตรทอง แต่ความคุ้มครองเรื่องของกรณีเจ็บป่วยเนี่ยเขาคุ้มครองเงินชดเชยการขาดรายได้ ถ้าใครอยากได้เงินชดเชยการขาดรายได้ แล้วก็สิทธิอื่นๆเนี่ยมาสมัครมาตรา 40 เนี่ยคือถูกต้องแล้ว แต่ถ้าจะสมัครเพื่อเอาเรื่องของการรักษาพยาบาลอย่างเดียว ไม่จำเป็นครับ คุณสมัครบัตรทองอย่างเดียวแค่นั้นพอแล้วครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ